สวัสดีครับ ทีมงานสุมหัวมิวสิค ออนทัวร์ครับ วันนี้นะครับมารีวิวอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับของ Wingrack นะครับ Wingrack ในเมื่อ output เราไม่พอใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเรามีแค่แปด output ใช่ไหมครับแปด output ตัวนี้มันจะลิงก์ด้วยกันกับหนึ่ง สอง สามกับสี่ ห้ากับหก เจ็ดกับแปดมันจะลิงก์ด้วยกันนะ แล้วทีนี้ output เราจะไม่พอ เรามีอีกหนึ่งฟังก์ชันครับที่เราอาจจะลืมไป นี่ไง เอ อี เอส นะครับ เอ อี เอส คือ Digital Audio เอ อี เอส ครับ อี บี ยู นะครับ ชื่อเต็มไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหา ค่อยว่ากันสาย ไอ อี เอส หนึ่งเส้นนะครับ สามารถส่งเสียงออกไปหาที่ cross ได้ให้เป็น แอล อาร์ ได้โดยที่เราไม่ต้องต่อสองเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ เอ อี เอส นะครับ ไปหาที่ cross นะครับ พอดี crossover ผมนะครับ ใช้เป็น ดี บี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ มี เอ อี เอส ด้วย ก็เลยได้ใช้ เอ อี เอส หนึ่งเส้นนะครับ อ่า เอ อี เอส หนึ่งเส้นปุ๊บ อ่า แล้วทีนี้ เรามันก็สามารถ ทำให้เรามี ออกเหลืออีกเพิ่มขึ้นมาอีกสองออกจะเป็นแปดออกทีนี้โอเคแก้วรู้เรื่อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ